สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มีคลิปใหม่เข้ามาแล้วนะครับสำหรับ ช่องนี้นะครับเนาะก็ช่องหนุ่มพระบ้านเหมาๆนะพี่นะ พี่ๆที่สนใจนะครับสามารถโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้เลยนะฮะศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะพี่นะแอดไว้ได้เลยนะครับหรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกสแกนเป็นแอดไลน์แอดนะครับเนาะก็จะมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะแอด เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับไลน์แอดก็จะมีไว้สำหรับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่มาลงนะครับเนาะฝากพี่ๆติดตามช่องกันไปด้วยนะครับได้รับชมกันแล้วนะฮะ วันนี้นะครับก็มีราคาเริ่มต้นกันตั้งแต่สามร้อยบาทนะพี่นะสามร้อยไปจนถึง เจ็ดแปดร้อย นะครับเนาะก็ลองดูเอานะฮะมีชมมีชอบชิ้นไหนยังไงพูดคุยสอบถามกันได้ตลอดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มชิ้นแรกกันเลยนะครับผมรายการที่หนึ่งวันนี้นะฮะ เป็นพระปิดตานะพี่นะองค์นี้นะครับพระปิดตาเนื้อผง คุกลักนะครับผงคุกลักนะฮะ นี่นะครับ พิมพ์สวยๆนะพี่นะหลังแบบนะครับ รายการแรกรายการที่หนึ่งนะพี่นะสามร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สองครับ เป็นพระปิดตานะพี่นะได้มาคู่กันเลยนะฮะแต่ว่าองค์นี้จะเป็นเนื้อขาวนะครับ เนื้อเนื้อขาวเนื้อเหลืองนะฮะ น่าจะผสมผงอ่าน่าจะเป็นผงนะฮะผสมลักนะครับ นี่ครับ สวยดีนะพี่นะไม่ทราบที่นะครับก็ผมดูเป็นสายชลบุรีนะฮะแต่ว่าไม่แน่ใจที่เนาะขอไม่ยัดที่นะครับรายการที่สองนะพี่นะสามร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะพี่นะเป็นพระพิมพ์พระธรรมปางนะพี่นะกุวสตือนะครับ องค์นี้จะค่อนข้างสวยเลยนะฮะกลมใหญ่นะครับ อ่าอ้วนๆทรงใหญ่ๆแบบนี้เลยพี่นะวัดสตือนะครับ รายการที่สามนะครับสามร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่ครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับกู่วัดจุฬามณีนะพี่นะหน้าฤาษีหลังนางนะฮะองค์นี้ได้เนื้อเหลืองนะฮะเนื้อดอกพิกุลนะพี่นะนี่นะครับ เก่าแห้งสวยนะฮะ ดูไม่ทันขอภาพเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะพี่นะโทรเข้ามาก็ได้นะครับหรือแอดไลน์มาก็ได้นะฮะเบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างด้วยนะครับ สวยๆแบบนี้นะพี่นะเอาสามร้อยนะฮะรายการที่สี่ รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าครับ เป็นพระนางพญานะฮะองค์นี้เป็นอกนูนเล็กนะครับหน้าสวยนะฮะมีหน้ามีตานะครับ นี่ฮะ ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ครับเก่าๆย่นๆเลยนะครับนะเนื้อเดิมๆนะฮะมีร่องรอยการใช้นิดหน่อยนะครับเนาะ แร่มีให้เห็นนะครับแร่ผุดด้วยนะฮะ อ่ะสวยๆเลยนะพี่นะ รายการที่ห้านะครับสามร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่หกครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับองค์นี้เป็นปางเปิดโลกนะฮะเนื้อชิน นะครับองค์นี้เป็นกำแพงนะพี่นะกำแพงนะครับเนี่ยฮะ บางคนก็เรียกพระล่วงยืนตอนะพี่นะบางคนก็บอกว่าเป็นพระล่วงเปิดโลกนะครับก็แล้วแต่คนเรียกนะพี่นะจริงๆก็พิมพ์เดียวกันนี่แหละนะฮะ องค์นี้เป็นเนื้อชินนะครับเนาะชินเงิน อ่ะนี่ครับแห้งๆเก่าๆนะพี่นะ ดูชอบจัดไปนะครับรายการที่หกนะพี่นะสามร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดครับ เป็นพระคงนะฮะพระคงลำพูนนะพี่นะ นี่นะครับ เขาบอกกุวัดอะไรแก้วๆนะผมก็จำชื่อไม่ได้นะฮะนี่ฮะ สวยนะพี่นะองค์กระทัดรัดนะครับเล็กๆนะก็บิดตามธรรมชาตินะครับ พระคงพระคงสวยๆนะฮะ รายการที่เจ็ดนะครับสามร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่แปดครับ เป็นพระสมเด็จนะพี่นะองค์นี้นะครับพระสมเด็จนะครับลงรักนะพี่นะนี่ฮะ ลงรักสวยๆนะพี่นะรักบางๆนะครับองค์นี้นะ แห้งแห้งเลยนะพี่นะแห้งสวยเลยนะครับรักบางๆแบบนี้นะพี่นะรายการที่แปดนะครับสี่ร้อยบาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่เก้าครับ องค์นี้เป็น พระ <coughs> ผงสุพรรณนะฮะผงสุพรรณนะครับ เนื้อดินนะพี่นะ นี่ฮะ เก่าสวยนะพี่นะลาลักเดิมๆเลยนะครับ ผงสุพรรณเนื้อดินนะฮะนี่ดูเนื้อนะครับย่นๆเลยนะพี่นะเนื้อดินนะฮะ นวลๆสวยๆแบบนี้นะครับน้องรายการที่เก้านะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะฮะหลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดพิมพ์พระรอดนะครับ รายการที่สิบนะครับปู่ทวดเก้าเจ็ดพิมพ์พระรอดนะพี่นะสี่ร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดครับ พระพุทธชินราชใบเสมานะครับเนาะองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานสูงนะฮะ เนื้อเป็นชิ้นเงินนะพี่นะ นี่นะครับ ใบเสมาฐานสูงเนื้อชิ้นเงินนะฮะ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ สี่ร้อยบาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสองครับ เป็นพระปิดตานะพี่นะองค์นี้นะครับพระปิดตานะฮะ เนื้อผงคุกลักนะพี่นะ อ่า ไม่แน่ใจว่าใช่หลวงปู่ยิ้มหรือเปล่านะพี่นะ ส่งเข้าไปทางนั้นนะพี่นะเอาเป็นว่าผมไม่ยัดที่นะฮะไม่แม่นจริงๆนะครับพระปิดตานะได้มาแบบนี้นะครับ เนื้อหาเก่าดีนะฮะ รายการที่สิบสองนะครับ สี่ร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสามครับ เป็นพระนางพญานะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์เทวดานะครับพิมพ์เทวดานะฮะหน้าสวยมากนะครับ เนื้อสองสีด้วยนะพี่นะองค์นี้นะครับ เนื้อสองสีนะผิวแบบทูโทนเลยนะครับ นี่ฮะ เนื้อหาสวยๆแบบนี้นะพี่นะรายการที่สิบสามนะครับ สี่ร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสี่ครับ เป็นพระรอดนะฮะองค์นี้นะครับนะพระรอดนะครับองค์นี้มีศึกนะครับแล้วก็มีบิ่นบนนะฮะเนี่ย แต่เนื้อในโคตรสวยเลยนะพี่นะนี่นะครับ เนื้อในสวยมากฮะ สภาพใช้นะพี่นะแต่ว่าพี่ดูฮะเส้นพื้นฐานนะพี่นะโหคมจัดเลยนะครับ เส้นแตกนะเส้นสายฝนนะครับ นี่ฮะเนื้อหา อ่ะสวยๆคมๆแกร่งๆแห้งๆแบบนี้นะพี่นะรายการที่สิบสี่นะครับเอาสี่ร้อยบาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบห้าครับ เป็นพระผงขุดสะนะครับหลวงปู่เผือกนะพี่นะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะนี่นะครับ เนื้อหาดีมากนะฮะหนาสวยนะครับเนาะแล้วก็เนื้อหาดีพิมพ์ถูกด้วยนะฮะ รายการที่สิบห้านะครับห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบหกครับ องค์นี้เป็นพระพุทธชินราชนะพี่นะองค์นี้เป็นใบเสมานะครับ ผมดูเป็นกุหอกองนะพี่นะองค์นี้นะฮะนี่ครับดูเนื้อนะย่นๆเลยนะครับ อ่ะสวยๆแบบนี้นะครับนะรายการที่สิบหกนะครับห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเจ็ดครับ หลวงพ่อเงินนะฮะองค์นี้เป็นจอบใหญ่นะครับนะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับเนื้อเขียวอมเหลืองนะพี่นะห่วงหักนะฮะน่าจะเป็นการตัดห่วงมากกว่านะครับเนาะแต่ว่าตัดเก่านะพี่นะเนี่ยดูรอยตัด อ่ะผมให้ดูกันอย่างนี้เลยนะพี่นะไม่มีกั๊กนะฮะ นะครับตัดเก่านะ น่าจะตัดใส่กรอบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ได้มาแบบนี้นะพี่นะจอบใหญ่นะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับเอาห้าร้อยบาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบแปดครับ องค์นี้เป็นเหรียญนะฮะเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะครับหลังยันนะฮะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อกล้วยหลังยันนะครับยันคมๆแบบนี้เลยนะฮะได้มาพร้อมตลับแบบนี้นะพี่นะเอาไปพร้อมตลับเลยนะครับ รายการที่สิบแปดนะฮะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเก้านะครับ พระสมเด็จนะฮะองค์นี้โอ้โหสวยมันเลยนะพี่นะฟองเต้าหู้ขึ้นมันสวยๆคราบมันๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะ <coughs> เนื้อดีผิวสวยนะครับนะมวลสารมีให้เห็นนะครับ ปะปลายนะฮะ รายการที่สิบเก้านะครับ ห้าร้อยบาทนะพี่นะ <coughs> รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบครับ นี่ฮะ พระผงกระดูกผีวัดโพนะพี่นะอันนี้เขาบอกสายเฮี้ยนสาย สายขังสายเฮี้ยนนะพี่นะอ่ะต้องจัดนะครับเนี่ย เห็นแล้วขนลุกนะครับ อ่านี่นะพี่นะ คราบเปื้อนไม่แน่ใจว่าเปื้อนอะไรนะครับเนาะเอาเป็นว่าผมได้มาแบบนี้นะฮะ แล้วเนื้อดีด้วยนะฮะผงเทานะ นี่นะครับ พระคมสวยนะฮะ อ้าวดูชอบจัดได้นะพี่นะรายการที่ยี่สิบนะครับ ห้าร้อยบาทนะพี่นะรายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ <coughs> องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับกุวัดเฉลิมพระเกียรตินะฮะ นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนนทบุรีนะพี่เนาะ นี่นะฮะ พระสมเด็จกุวัดเฉลิมพระเกียรตินะพี่นะ อ่ะสวยๆแบบนี้นะครับ แห้งสวยนะพี่นะพระยุคเก่านะครับ <coughs> รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสองครับ องค์นี้นะเป็นพระสมเด็จฐานแซมนะพี่นะมาพร้อมตลับแบบนี้เลยนะครับ เนื้อหาดีนะฮะเนื้อหาแบบเก่าดีสวยเดิมๆนะครับ ธรรมชาติดีนะ รอยยงรอยย่นนะครับนะมีให้เห็นนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะพี่นะห้าร้อยบาทนะครับมาพร้อมตลับไปพร้อมตลับแบบนี้เลยนะฮะ <coughs> รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นเหรียญนะฮะชิ้นนี้นะครับเหรียญหลวงปู่ทิมนะฮะเหรียญหลวงปู่ทิมห่วงเชื่อมนะครับ นี่ก็ได้มาพร้อมตลับเหมือนกันนะพี่นะนี่นะฮะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่นะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ รายการที่ยี่สิบสาม ห้าร้อยบาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่อีนะฮะเหรียญหลวงปู่อีวัดสัตหีบนะครับปีศูนย์สี่นะพี่นะน่าจะเป็นรุ่นสองนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ นี่นะครับ เหรียญปู่อีนะฮะ ปีศูนย์สี่นะพี่นะคมๆสวยๆเลยนะครับ อ่ะดูชอบจัดได้นะพี่นะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบห้าครับ องค์นี้เป็นพระยอดธงนะพี่นะองค์นี้นะฮะพระยอดธงนะครับเนื้อน่าจะไปทางสำริดนะพี่นะเก่าๆเลยนะครับ นะฮะ สวยนะพี่นะองค์ใหญ่หน่อยนะครับแต่ว่าสวยนะฮะ รายการนี้จะเป็นราคาเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะรายการที่ยี่สิบห้านะครับเจ็ดร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นหนุมานนะครับเป็นองคตนะพี่นะองคตหลวงพ่อเชยนะครับ อ่าองคตหลวงพ่อเชยนะฮะ เก่าสวยแห้งนะพี่นะเนื้อไม้นะครับอันนี้เป็นเนื้อไม้แกะนะฮะ นี่ครับ องคตหลวงพ่อเชยนะฮะเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ <coughs> รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นพระปิดตาเศียรแหลมนะพี่นะพิมพ์นี้เป็นหลวงพ่อทับนะฮะ สวยมากนะครับเนื้อสวยเนื้อสวยเลยนะฮะ นี่ครับ ปิดตาเศียรแหลมนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับเป็นรายการสุดท้ายนะพี่นะรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ องค์นี้นะฮะเป็นพระผมดูเป็นเชียงรุ้งนะ อ่ะนี่นะครับ ผมดูเป็นเชียงรุ้งนะฮะบางคนก็บอกว่าหน้าคล้ายๆอยุธยานะพี่นะส่วนตัวผมดูเป็นเชียงรุ้งเพราะว่าด้วยลักษณะองค์พระนะครับเนาะแล้วก็เสียนนะฮะศิลปะเข้าไปทางนู้นมากกว่านะพี่นะนี่นะครับ เนื้อหาเก่านะครับเนื้อหาเก่าเลยนะฮะ หล่อตันนะพี่นะนี่นะครับ หล่อตันนะฮะ หล่อเขาเรียกหล่อตันหล่อไม่ได้ไม่ข้างในไม่กวงนะพี่นะเนื้อหาก็สวยนะครับแล้วก็พระหนักนะฮะพระมีน้ำหนักค่อนข้างสูงเลยนะครับเนาะ นี่ครับ อ่ะรายการสุดท้ายนะพี่นะรายการที่ยี่สิบแปดนะครับเจ็ดร้อยบาท ครับก็จบแล้วนะฮะ อี พี นี้นะครับเนาะพี่ๆท่านไหนที่สนใจยังไงพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับเบอร์โทรนี้นะฮะศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะครับ เบอร์โทร add ไลน์ได้เหมือนกันนะพี่นะหรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น ไลน์ แอดนะครับก็เป็น แอท เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับ ไลน์ แอดมีไว้สำหรับแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปใหม่มาลงนะครับก็พี่ๆก็จะได้รับชมก่อนเลยนะฮะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับทักเข้ามาได้เลยนะฮะรูปภาพเพิ่มเติมรูปภาพนิ่งๆผมถ่ายให้ชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ